รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศตามโครงการไทยนิยมยั่งยืนเพื่อผลลัพธ์สุดท้ายคือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมแก้ปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำในสังคมเพื่อนำไปสู่การเป็นประเทศไทย สี่จุดศูนย์ กระทรวงศึกษาธิการภายใต้การนำของพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะผู้นำการขับเคลื่อนของกระทรวงศึกษาธิการได้ทำงานเชิงรุกสู่เป้าหมายเพื่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพนำมาซึ่งความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในชีวิตของประชาชนอย่างแท้จริง และวันนี้เราก็มาอยู่ที่กศน.อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่เราจะมาดูว่าที่นี่เขามีการพัฒนาต่อยอดอาชีพให้กับประชาชนกันอย่างไรไปดูกันเลยค่ะผอ.คะสวัสดีค่ะผอ.คะแล้วกศน.สูงเม่นเนี่ยมีการพัฒนาต่อยอดอาชีพให้กับชาวบ้านยังไงอะคะ
ค่ะสำหรับกศน.อำเภอสูงเม่นค่ะได้มีการพัฒนาต่อยอดอาชีพเดิมให้มีคุณภาพมากขึ้นจากที่ทำในลักษณะภูมิปัญญาดั้งเดิมให้มีความทันสมัยเหมาะกับยุคสมัยมากขึ้นเช่นอย่างหวดนึ่งข้าวอัตโนมัติเนี่ยที่เราพัฒนาขึ้นมาจากโครงงานนักศึกษาที่นึกถึงว่าชีวิตต้องไปใช้ในหอพักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
ความสะดวกสบายนักศึกษานำเสนอโครงงานได้ลำดับที่สองของของจังหวัดแพร่นะคะ
อ๋อค่ะ
เลยมองเห็นว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยกลุ่มอาชีพเรามีจักสานอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยนำมาพัฒนาให้มันเข้ายุคสมัยพัฒนาเป็นหลักสูตรอาชีพนะคะแล้วก็นำเสนอผลงานนะคะที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวงโดยนำเสนอในสัมมนาของกศนในเขตภาคเหนือซึ่งตอนนี้ยอดออเดอร์เพิ่มมากขึ้นพอมีออเดอร์เพิ่มมากขึ้นนี่การสั่งซื้ออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้ทันสมัยอีก
ค่ะ อืมค่ะ อืม
หน้าที่ของกศนตำบลก็คือเป็นดิจิตอลนะคะก็ได้สอนในเรื่องของหลักสูตรเข้าใจดิจิตอลซึ่ง
อ๋อค่ะ อืม
หนึ่งในหลักสูตรเข้าใจดิจิตอลก็คือดิจิตอลอีคอมเมิร์ซนะคะ
อ๋อค่ะ
ส่งเสริมให้เกิดร้านค้าออนไลน์เกิดขึ้นนะคะเป็นนโยบายอีกนโยบายหนึ่งซึ่งรองรับโครงการไทยนิยมยั่งยืนนะคะเน้นให้เปิดร้านค้าออนไลน์ให้ชุมชนได้เป็นต้นแบบแห่งความเข้มแข็งที่จะช่วยเหลือตัวเองได้อย่างยั่งยืนนะคะ
โอ้ อ๋อค่ะ อืม อ๋อค่ะ
หลังจากกศน.เข้ามาสอนพวกเราทำหวดนึ่งข้าวอัตโนมัติเนี่ยทำให้พวกเรามีอาชีพเสริม แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เราทำนากันมาเสร็จแล้ว เรามารวมกลุ่มกันงี้ เวลาสานก็ทำให้เรามีความสุข มีสมาธิเพิ่มขึ้น มีสมาธิมากขึ้น ก็เป็นงานเบาๆนะ งานสำหรับผู้สูงอายุ
อ๋อค่ะผอคะนอกจากเรื่องการจักสานแล้วน่ะเรายังมีการพัฒนาต่อยอดให้กับอาชีพอื่นมีอีกไหมคะ
มีค่ะ นอกจากงานจักสานอย่างนี้แล้วนะคะสูงเม่นเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งไม้นะคะซึ่งเป็นแหล่งผลิตเฟอร์นิเจอร์เนี่ยที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะเฟอร์นิเจอร์จากไม้สัก ซึ่งกศน.อำเภอสูงเม่นเนี่ยก็ได้เข้าไปพัฒนาต่อยอดอาชีพเขาเช่นกัน ก็คือพัฒนารูปแบบของการออกแบบและก็การทำสีในระดับพรีเมียม
ค่ะ ค่ะ
จากที่เราขายส่งในตลาดล่างนะคะ ก็จะทำเกรดระดับขึ้นห้างและก็พร้อมกับออกแบบเป็นเฟอร์นิเจอร์คล้ายๆเป็นน็อกดาวน์สะดวกกับการขนย้าย
ค่ะ และนี่ก็คือภารกิจของกศน.สูงเม่นซึ่งเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพจริงๆค่ะสำหรับวันนี้มองมุมใหม่ Five Focus ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เย้